ก็จากเมื่อวานนี้ที่หุ้นไทยเองก็ปิดบวกไปถึง 27 จุดกว่าๆนะครับก็ถือว่าเรียกความคึกคักนะกลับคืนมาให้กับบรรยากาศการซื้อขายของตลาดหุ้นไทย
ครับ อืม
ได้เป็นอย่างดี
ครับ
จากการสำรวจดูนะครับก็ปรากฏนักลงทุนต่างชาติที่มีการซื้อสุทธิหุ้นไทยไปถึง 4,492 ล้านบาทนะครับนั่นเองก็เป็นผลทำให้หากนับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ
นักลงทุนต่างชาติเนี่ยมีการซื้อสุทธินะครับหุ้นไทยมาแล้วประมาณ 11,130 ล้านบาท
อือหือ
โดยเป็นการเข้ามาซื้อในกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าไปสำรวจดูนะครับในดัชนี SET50 Index เนี่ยปรากฏว่า มีหุ้นที่ปิดบวกทั้งหมด 48 หลักทรัพย์
ครับ
และมีที่ราคาไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย1หลักทรัพย์ นะฮะนั่นก็คือปตท.
อ่า
แล้วมีราคาลดลงเพียงหลักทรัพย์เดียวก็คือคาราบาวกรุ๊ป
ครับ
นอกนั้นอีก 48 หลักทรัพย์
อือหือ
นะฮะก็บวกกันทั่วหน้า
ครับ
ครอสทั้งกระดาน
อ่า
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะถ้าดูแรงซื้อของต่างชาตินะฮะก็เป็นปัจจัยทำให้หุ้นไทยเอง นับตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมเป็นต้นมาจนถึงวานนี้ก็ปรากฏว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วประมาณ 100 จุดนะครับหรือคิดเป็นอัตราส่วนเนี่ย 8.39% ด้วยกันพี่สุภชัยฮะ
ก็ถือว่าในรอบเกือบเดือนเพียงแค่2สัปดาห์นะขึ้นมาถึง100.8%กว่าๆนะครับอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นณเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีความเห็นนะฮะจากคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเหียนประเทศไทยนะครับก็มองว่าการที่นักทุนต่างชาติที่เข้ามาซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีสาเหตุมาจาก มีการกระจายการลงทุนจากตลาดสหรัฐอเมริกามายัง Emerging Market มากขึ้นนะครับหลังจากที่สหรัฐเองเนี่ยถูกประเมินว่าเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นและก็เกิดการชะลอตัวนะฮะจากปัญหาสงครามการค้าที่ยังไม่คลี่คลายนะฮะก็เลยอันนี้ก็มองในมุมที่ว่ามีเม็ดเงินเนี่ยจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาใน Emerging Market และรวมถึงเราด้วยนะครับขณะเดียวกันนะฮะก็มองว่าตลาดหุ้นในฝั่งของ Emerging Market นะครับหรือว่าตลาดเกิดใหม่ มีมูลค่าค่อนข้างน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นอย่างญี่ปุ่นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียรวมถึงไทยด้วยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของไทยนั้นถือว่าเป็นตลาด หุ้นที่ให้อัตราผลตอบแทนหรือเงินปันผลสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับราคาณปัจจุบันก็เลยทำให้ต่างชาติเลือกเข้ามาพักเงินในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะครับ
แล้วก็มองว่าแรงซื้อของต่างชาติเองเนี่ยก็น่าจะยังคงดำเนินต่อไปนะครับแต่ก็จะเป็นลักษณะค่อยๆซื้อหรือว่าทยอยซื้อ
ครับ
โดยอาจจะมีสลับขายทำกำไรออกมาบ้างเนื่องจากเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยถือว่ายังไม่ได้อยู่ในช่วงของการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งนัก ส่วนกลุ่มหุ้นที่ต่างชาติเข้ามาเก็บเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มพลังงาน
ครับ
ค้าปลีกท่องเที่ยวรวมถึงตัวของบรรจุภัณฑ์
อือหือ
อีกความเห็นหนึ่งคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ก็ระบุนะครับว่ามีโอกาสที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยจะทะยานต่อไปได้อีกจากแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่มีการประเมิน แล้วว่าช่วงนี้ถือว่ามีความแข็งแกร่งมาก ขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศนะกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเปิดเผยว่าตนได้รับคำเชิญจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ของจีนนะครับแล้วก็อาจจะมีการเดินทางเยือนจีนในเร็วๆนี้เพื่อที่จะหารือแก้ไขความตึงเครียดด้านการค้าและความมั่นคงระหว่าง2ประเทศนะครับโดยทีมงานของทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการหารือถึงแนวโน้มการพบปะ ระหว่างที่ทรัมป์เนี่ยเตรียมจะเยือนเอเชียเพื่อร่วมประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้ในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้
ครับ
ซึ่งรายงานข่าวล่าสุด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
ครับ
ได้ตอบรับคำเชิญของสีจิ้นผิงไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็รอกำหนดวัน
อา ครับ
นะที่จะมีการพบปะหารือกันที่ปักกิ่ง
อืม
แล้วก็มีรายงานด้วยเช่นกันนะฮะว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจจะเข้าร่วม พิธีครบรอบ 80 ปี นะฮะสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ปักกิ่งในวันที่ 3 กันยายนนี้ ซึ่งถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ตรงนี้นะฮะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยจะมีประธานาธิบดีของรัสเซียคือวลาดิเมียร์ปูติน
ครับ
เข้าไปร่วมด้วย
อืม
แล้วหากว่าเกิดขึ้นจริงก็จะถือเป็นการพบกันครั้งแรก ของผู้นำทั้ง 3 ชาตินะฮะนับตั้งแต่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งสมัยที่ 2 พร้อมกันนี้เนี่ยทรัมป์ได้มีการกำหนด deadline นะครับกรณีสหรัฐกับจีนในการที่จะต้องบรรลุข้อตกลงด้านภาษีภายในวันที่ 12 สิงหาคมที่จะถึงนี้
อืม
ก็น่าสนใจนะ
ครับ
3 กันยายน
อืม
พิธีครบรอบ 80 ปีสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะจะมีวลาดิเมียร์ปูติน
ครับ อาใช่
และถ้าทรัมป์เลือกที่จะไปหารือกับปักกิ่งในวัน
อือฮึ
นะฮะแล้วก็มีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นเจ้าภาพ
อา
ก็จะเป็นการพบกันของ 3 มหาอำนาจยักษ์ใหญ่
เออ
ของโลก
อาใช่
ก็ดีนะผมว่ามันได้เคลียร์กันหลายเรื่อง
ครับ อืมๆใช่
เรื่องของการค้าก็ว่าไปมันมีเรื่องของ
อา
geopolitics
อาใช่
นะฮะ
ครับ
ซึ่งทรัมป์เองเนี่ยก็ส่งสัญญาณแล้วนะฮะว่า
อือฮึ
สามารถที่จะหารือเจรจากับปูตินได้
อืม
นะฮะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข
ครับ
ที่รัสเซียเองก็ต้องพอใจด้วย
อาใช่
อันนี้คือสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยพูดมาโดยตลอด
อาครับ
นะฮะก็เฝ้าจับตามองตรงนี้ถือเป็นข่าวดีของประชาคมโลก
อืมครับ
ก็เลิก
<chuckles>
ตะแบงเลิกปะทะกันสักที
อา
นะฮะ
ครับ
เลิกโบ๊ะบะกันสักที
เออ
ไม่งั้นมันบรรยากาศโอ้โหมันดูอึมครึมไปหมดอะ
อืม เออๆมันจะออกหัวออกก้อยยังไงบอกไม่ถูกไงพอได้เจอกันปุ๊บผู้นำเจอกันมันต้องมีไงข้อสรุป
และทั้งหมดทั้งมวล สารตั้งต้นที่ทำให้เกิดเรื่องของ
อือฮึ
reciprocal tariff ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็สืบเนื่อง
อือฮึ
จากการที่สหรัฐเองต้องการจะ สร้างความได้เปรียบในทางการค้ากับจีน
อ่า อ่าใช่
ฉะนั้นทรัมป์เวอร์ชัน 1.0 เนี่ย
อือหือ
นะฮะเราก็เห็น trade war ระหว่างสหรัฐกับจีน
อืม
วันนั้นมันแค่มวยคู่เดียว
มวยคู่เดียวใช่
คือสหรัฐกับจีน
ใช่
อื่นๆเนี่ยก็ดูว่าเอ๊ะจะได้รับผลกระทบอะไรอย่างไรทางอ้อม
อืม
นะฮะแล้วมันก็เลยเป็นที่มาของการที่มีกลุ่มทุนจีนเนี่ย
ครับ
หันเข้ามาลงทุน
อืม
นะฮะในประเทศไทยและก็ประเทศอื่นๆเป็นจำนวนมาก
อ่า อ่าใช่
แล้วก็มาจนถึงวันนี้ที่เราก็เรียกการลงทุน ในลักษณะนี้ที่มีการผลิตสินค้าออกมาเนี่ย
อือหือ
นะฮะว่าเป็นสินค้าสวมสิทธิ์
สมสิทธิ์สินค้าสมสิทธิ์
ถูกไหมเพราะวันนี้การที่สหรัฐเองมา พูดเรื่อง reciprocal tariff กับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นคู่ค้ากับจีน
ครับ อือหือ
หรือมีความสัมพันธ์ทางการค้าอย่างแนบชิด
อือหือ
กับจีน
ครับ
นะฮะก็พลอยโดนหางเลขไปด้วย
อ่าใช่
ถูกไหมไทยเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นคือเขาต้องการที่จะบั่นทอนเสถียรภาพ
อืม อืม
ของจีนลง
อ่าใช่
นั้นเวอร์ชันแรกตีจีนตรงๆรบกับจีนตรงๆนะเวอร์ชัน2เนี่ย
ตีจีนตรงๆ ครับ อือหือ
ก็ยังตีกับจีนอยู่แล้วก็ตี
อือหือ
พันธมิตรจีนด้วย
อ่าใช่ <laughs> ตีรวบก็ตีรวบใช่ไหมตีรวบ
นะก็ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
<laughs> ครับ
ดูรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเราหน่อยว่าไง
ครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเมื่อวานนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่มีคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเพื่อหารือในการจัดสรรงบประมาณกลางปีนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 1.5 แสนล้านบาทนะครับที่อนุมัติไปแล้ว 1.15 แสนล้านบาทนะครับและก็ยังคงเหลืออีกประมาณ 42,000 กว่าล้านบาทเพื่อจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจและรับมือผลกระทบจากภาษีศุลกากรตอบโต้ นะครับในวันนี้นะครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่นะฮะเพื่อหารือในการรับ การใช้งบประมาณ 4.2 หมื่นล้านบาท แล้วก็เรื่องของการเยียวยาภาษีทรัมป์ไปด้วยเหมือนกันนะครับนะฮะ
ก็คงต้องจับตามองนะครับว่าในส่วนของเนื้อหารายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับแผนการใช้งบประมาณ 42,000 ล้านตรงนี้
ครับ
มันจะไปส่งผลบวกในด้านใดบ้างนะครับแล้วก็จะมีการใช้กันอย่างไร